สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ กาว กระดาษสี สีของธงชาติไทย ให้เด็กๆใช้กระดาษสีฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ปะลงบนภาพธงชาติไทยตามแบบที่กำหนด จากนั้นบอกเล่าเรื่องราว โดยผู้ปกครองเป็นผู้บันทึก เด็กๆนำกระดาษสีมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นทากาวลงบนพื้นที่ที่เราจะปะกระดาษสี จากนั้นนำกระดาษสีปะลงไป ตามรูปแบบธงชาติที่คุณครูมีตัวอย่างไว้ให้เลยค่ะ นี่นะคะธงชาติไทยของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่เด็กๆทำใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสร็จแล้ว อย่าลืมเล่าเรื่องราว ให้ผู้ปกครองบันทึกคำพูดตรงนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายเด็กๆอย่าลืมระบายสีประเมินผลงานตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย